สวัสดีนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ แมตช์แรกของสนามที่2นะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยแล้วก็ทีมแคนาดานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ตัวผู้เล่นของเรานะครับก็ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยา ชัชชุออน แก้วกัลยา หัตถยา แล้วก็อัชราพรหรือซิลิมานั่นเองนะครับ ก็ เซตแรกนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็วิธีการเล่นหรือว่าการเล่นนะครับที่ไม่มีความกดดันของนักวอลเลย์บอลของไทยเรานะครับก็เริ่มต้นคะแนนแรกนะครับก็เป็นของชัชชุออนนะครับ1-0 คะแนนนะฮะก็ทำให้ เกมนะครับสามารถที่จะดำเนินไปได้ด้วยลักษณะของเกมที่ไม่ค่อยกดดันของนักกีฬาวอลเลย์บอลของไทยเรานะครับ ซึ่งตัวของนักกีฬาวอลเลย์บอลของแคนาดานะครับมากกว่าที่จะมีความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะครับที่ลักษณะของการเล่นที่ขาดขาดเกินเกินของการ ตีลูกนะครับ แต่ในแมตช์นี้นะครับแคนาดาก็จะมีจุดเด่นนะครับก็คือลูกบล็อกนะครับแล้วก็บอลเร็ว ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหรือว่าการเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ ทางแคนาดานะครับก็มีลูกเสิร์ฟ ace นะครับหลายครั้งเหมือนกัน แล้วก็เป็นลูกเสิร์ฟที่ค่อนข้างที่จะแรง ซึ่งมีการ challenge อยู่ 2 ครั้งนะครับ ก็ลักษณะของการตบแล้วก็เป็น touch ball หรือเปล่านั่นเองนะฮะ สำหรับทีมไทยนะครับก็ขึ้นนำไประยะห่างของแต้มนะครับไม่มาก แต่ก็สามารถที่จะ ทิ้งระยะของการห่างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้นักกีฬาวอลเลย์บอลของเราไม่ค่อยจะกดดันมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความกดดันนะครับก็จะไปตกอยู่ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลของทางแคนาดามากกว่านะครับ สังเกตได้จากสีหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็ทางโค้ชนะครับก็มีการแก้เกมค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งแมตช์แรกนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำคะแนนนะครับนำไปเรื่อยๆ จนถึงแต้มที่สามารถที่จะชี้เป็นชี้ขาดได้เลยนะครับ ก็ 25-19 ซึ่งเซตแรกเราก็สามารถที่จะ ทำคะแนนแล้วก็ชนะไปนะครับ ติดตามนะครับสำหรับเซตต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับทางช่อง Update Studio ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ